ใครบอกอย่ากัดเขาเนาะ
ไม่
ก็เอ้ยก็ไก่ ขอไข่ขอขวด ขอคนขึงขัง ขอละคังใจกะแม่นบอกก่อน ขอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงกีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอโซ่ล่ามตี ชอกระเทยคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอชดาสวมพาน ตอประตักหุนหัน ทอฐานเข้ามาลอง เดี๋ยวลุงจะทำโทษให้นะคะ
ไม่
ไม่ ลุงไม่ได้ทำโทษหนู ลุงจะทำโทษคนนู้น
ไม่
อ๋อ ไม่ให้ทำโทษใช่ไหมคะ
ไม่
อาร์ตมาหรือยังคะ เรียกอาร์ตสิคะ อาร์ตมาเร็วๆค่ะ